สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ยังไงก่อนชมคลิปฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะครับ ก็ต้องบอกว่านะครับตามสัญญานะครับ วันนี้ได้ออกมานอกสถานที่นะครับ กลับมาที่เอ่อที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่อำเภออ่าประโคนชัยนะครับเอ่อพาทุกท่านนะครับมาชมนะครับรถนะครับรถเล็กนะครับ ต้องบอกว่ารอบนี้มาพาทุกท่านมาดูรถเล็กราคาย่อมเยาวนะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะเอารถไปปั้นนะครับ รวมถึงเอาไปไว้สำหรับใช้งานนะครับ ราคาย่อมเยาวนะครับ ราคาไม่ไม่ไม่แพงนะครับนะก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ไปชมรายละเอียดนะครับรถนะครับที่ที่ร้านคุณจอย มีชื่อร้านไหมครับคุณจอย
ร้านโชคบุญช่วยค่ะ
อ่าร้านโชคบุญช่วยอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ นะครับร้านที่ร้านโชคบุญช่วยนะครับเอ่อโคกสะอาดนะครับตำบลโคกสะอาดอำเภอประโคนชัยนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้รถอาจจะดูน้อยไปนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังมีรถนะครับสำหรับที่คิดว่าหลาย ๆ คนที่ยังตามหารถนะครับ ซึ่งต้องการที่จะเอาไปใช้งานรวมถึงอยากจะเอาไปปั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ ในร้านว่าวันนี้นะครับมีรถเอ่ออะไรอยู่บ้างนะครับ เพื่อที่จะได้เอ่อให้กับคนที่สนใจได้ได้รับชมกันนะครับเอ่อในส่วนของเริ่มจากตัวคันแรกเลยนะครับ ตัวนี้ Yamaha น่าจะเป็นเทียร่านะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
หกพันค่ะ
ฮะ
หกพันค่ะ
อ่าราคา หกพัน มีเล่มโอนนะครับ มีเอกสาร
มีโอนค่ะ
มีนะครับ มีเอกสารนะครับ มีเล่มนะครับ มีเล่มเขียวนะครับ ซึ่งสภาพนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ราคา หกพัน นะครับ Yamaha Tiara นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นคันที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Honda Nova นะครับ น่าจะเป็นตัวแรกๆเลยราคา
ห้าพันค่ะ
ราคา ห้าพัน นะครับ มีเล่มไหมครับชุดนี้
คันนี้ไม่มีค่ะ
คันนี้ไม่มีเล่มนะครับ Nova นะครับ Nova ห้าพัน นะครับ คันนี้สีแดงนะครับ แล้วก็เวฟนะครับ
คันนี้หมื่นสี่ค่ะ มีเล่ม
เวฟหมื่นสี่มีเล่มโอนนะครับ เวฟอ่าเนี่ยนะครับ
ได้เครื่องดี
เวฟนะครับ แล้วก็ Yamaha Alpha อันนี้ก็จะเป็นรถสองจังหวะสมัยนั้นนะ ก็ต้องบอกว่าสีสันสวยงามมาก สติกเกอร์นี่จะสะสะท้อนแสงนะครับ เวลากลางคืน อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าร้อย นะครับ Yamaha Alpha นะครับ ราคา สี่พันห้าร้อย มีเล่มโอนนะครับ มีเล่มนะครับ มีเล่ม อ่า เดี๋ยวให้ดูกันรายละเอียดกันนะครับ เผื่อแบบว่าใครที่แบบสนใจนะครับนะ อันนี้ก็ Bell เอส แอล นะครับ ถ้าดูจากชื่อแล้วก็เป็นเบลเป็นตระกูลของ Yamaha นะครับ มันก็จะมาพร้อมๆกับตัว Alpha เนี่ยแหละครับนะ เพราะสังเกตจากไฟท้ายมันจะเหมือนกันนะครับ สองคันนี้แต่ว่ามันจะเป็นมีแบบมีบังลมกับแบบไม่มีบังลมนะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับตัวเบล
สี่พันค่ะ ไม่มีเล่ม
สี่พัน สี่พัน ไม่มีเล่มนะครับ สี่พัน ไม่มีเล่ม แล้วก็ตัวนี้เทน่านะครับ ขาวแดงนะครับ ที่หลายๆคนถามหา อันนี้มีเล่มไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเล่ม อันนี้ราคา
สี่พันห้าค่ะ
สี่พันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ
ได้แรงมากเลย
นี่ อ่า โอเค ไปแถวที่สองกันนะครับ ไปแถวที่สองกัน เอ่อ เทน่าคันนี้ดูแล้วจะสภาพเหมือนกับ ผมว่ามันก็ดูค่อนข้างโอเคอยู่นะ ราคาเท่าไหร่ครับคันนี้
คันนี้ห้าพันห้าค่ะมีเล่มโอน
ราคาห้าพันห้าร้อย มีเล่มโอนนะครับ Honda เทน่า นะครับ ห้าพันห้าร้อย มีเล่มโอน คันที่สอง Speed Yamaha Speed อันนี้
มีเล่มโอนหกพันค่ะ
ราคา อ่า มีเล่มโอนนะครับ ราคา หกพัน นะครับ นี่ Speed หลายๆคนเล่นกันนะครับ แม็ก แม็กหน้านะครับ มีแม็กหน้านะครับ แล้วก็แม็กท้ายนะครับ ครบนะ เดี๋ยว เข้าไปยังเดี๋ยวอ่ะโอเค เทน่า
ตั้งไหนนะ
ขั้นพุ่นขายป่ะพุ่น พุ่นพุ่นขี่ไปแล้วพุ่น
คันนั้นแฟนปั้นรถรถล็อตนั้นแหละแม่เก็บไว้
อ่ะ อ่าโซนิก โซนิกหนึ่งสองห้าชุดสีทำใหม่ อุปกรณ์ดูค่อนข้างครบ รถค่อนข้างใหม่
สตาร์ทมือเล่มโอนขับได้
สสตาร์ทมือเล่มโอนขับได้ ราคา
หมื่นหกห้าร้อยค่ะ
หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ โซนิก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่ เดี๋ยวให้ดูรวมๆนะครับ ใครสนใจคันไหนก็ เอ่อ โทรมาติดต่อนะครับ ทางร้านโชคบุญช่วยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ท้ายคลิปนะครับ เอ่อ โซนิก แล้วโซนิกคันนี้ล่ะครับ
หมื่นสามพันห้าร้อย
หมื่นสามพันห้าร้อย
เล่มโอน
เล่มโอนนะครับ แล้วก็เทียร่า เทียร่าคันนี้
ห้าพันห้าไม่มีเล่ม
ไม่มีเล่ม เทียร่า ราคา ห้าพันห้าร้อย นะครับ คันนี้ก็ยังสภาพค่อนข้าง เอ่อ ที่จะใช้ได้อยู่นะครับ ชุดสีก็ยังสวยอยู่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วต้องบอกว่ารถ เอ่อ ที่ร้านเนี่ยนะครับ มันก็จะมีทั้งเป็นรถแบบเป็นรถประมูลมานะครับ เป็นรถประมูลมาจากที่ไปประมูลมา แล้วก็สภาพมันก็ตามสภาพนะครับ ก็จะต้องบอกว่าเป็นรถส่วนใหญ่ที่ชาวบ้านนะครับ จะซื้อเอาไปไว้สำหรับเข้าสวนเอาไว้ใช้งานนะครับ บางทีแล้วหลายๆท่านอาจจะมองว่ามันเหมือนขยะแต่จริงๆแล้วผมว่ามันอยู่ที่มุมมองมากกว่านะครับ เพราะว่าต้องบอกว่ารถบางคันเนี่ยมันบางคนอาจจะมองไม่เห็นคุณค่ามัน แต่ว่ามันมีค่าสำหรับใครบางคนนะครับ เพราะว่าเขาต้องเอาไปใช้งาน เอาไปเก็บงาน เอาไปใช้ทำงานวิ่งเข้าสวนนะครับ หลายๆคนอาจจะเอาไปปั้นไปทำให้มันดูสวยงาม มันก็แล้วแต่ใครจะมองนะครับนะ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่ารถที่เอ่ ขายส่วนใหญ่นะครับไอเห็นที่เห็นเป็นรถเล็กๆทั่วๆไปเนี่ยบางทีก็คือเอาไปพ่วงซาเล้งนะครับก็เอาไปทำมาหาอาชีพนะครับไปประกอบอาชีพนะครับไปวิ่งรถซาเล้งลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยแหละก็คือตามวิถีของชาวบ้านนะครับที่รถพวกนี้นะเห็นเห็นบางทีมันอาจจะดูไม่สวยเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็มีประโยชน์นะครับสำหรับชาวบ้านที่ ทำมาหาเลี้ยงชีพนะครับนะ เบลคันนี้เท่าไหร่ครับ
สี่พันห้าค่ะไม่มีเล่มขับได้
สี่พันห้า ขี่ได้ไม่มีเล่มนะครับ เบล สี่พันห้า ขี่ได้ไม่มีเล่มโนวา
อันนี้ห้าพันห้า
ห้าพันห้า นะครับ
ไม่มีเล่มขับได้
ไม่มีเล่มขี่ได้เหมือนกัน นะครับ
สองคันนี้เป็นรถที่ประมูลมาล็อต
เอ่อ อ๋อรถประมูลมาที่มันยังตกค้างอยู่
มันไม่มีเล่ม
นะครับ อันนี้
มันก็เลยขายได้
อ๋ออันนี้ก็เทน่านะครับเนี่ยลูกค้าก็จะเข้ามาดูรถเรื่อยๆนะครับนี่ เจ อาร์ เจ อาร์ นี้เท่าไหร่ครับผม
อ่าคันนี้ห้าพันค่ะ
เจ อาร์ ห้าพัน นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าราคารถส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะหลักพันนี่แหละครับนะสภาพมันก็ขายตามสภาพนะครับนะขายตามสภาพขายตามต้นทุนเพราะว่ารถเป็นรถไปประมูลมานะครับแล้วก็ เอ่อจะจะให้มันสวยเลยมันก็คงเป็นไปไม่ได้ก็คงอาจจะต้องเอาไปทำสีเอาไปเก็บงานนะครับนู่นด้านในก็จะเป็นในส่วนของการแยกอะไหล่นะครับทำกว่าจะได้ เอ่อมาแต่ละคันนี่มันก็ต้อง เอามาคัดเอามาทำกันนิดนึงนะครับเนี่ยนะครับก็จะมีกองอยู่ นะครับเป็นอะไหล่ขายเป็นอะไหล่ขายเป็นซากมีหมดแล้วครับนะครับก็ถือว่าเอ่อเป็นอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับในส่วนของทางบ้านโคกสะอาดนะครับที่เป็นอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็ทำมาหาเลี้ยงได้นะครับนะก็ต้องต้องบอกว่ามันก็เป็นอาชีพที่ หลายๆคนนะครับต้องการเพราะว่า ต้องการหารถนะครับซื้อรถเอาไปใช้นะครับก็ต้องมาหาจากแหล่งลักษณะแหล่งแบบนี้แหละครับนะครับว่า รถมัน ก็ขายตามสภาพเนาะเพราะว่ามันไม่ใช่รถไม่ไม่ใช่ร้านปั้นรถนะครับ นะ มาเดี๋ยวเรามาต่อนะครับฝั่งนี้กันนะครับ ฝั่งนี้จะจะเป็นรถที่ไม่มีเล่มนะครับแต่ใครที่ต้องการที่จะซื้อ เอาไปเป็นอะไหล่หรือเอาไปปั้นนะครับจริงๆการไปขอเล่มขออะไรมันก็มีวิธีการที่สามารถจะเอาไปทำได้เท่าที่ผมเห็นนี่ก็มี ที แซด เอ็ม อยู่คันนึงนะแต่ว่าอันนี้ก็คือขายเป็นอะไหล่นะครับนะครับแล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นรถที่ ที่เป็นอะไหล่แหละก็คือถามว่าทุกคันเนี่ยสามารถเอาไปปั้นใหม่เอาไปทำใหม่ได้มันจึงเอาไปทำได้ทุกคันแหละครับนะเพราะว่าช่างเก่งนะครับช่างเมืองไทยนี่เก่งทั้งนั้นเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็น พวกโนวานะครับ เมดนะเบลอาร์นะครับ โนวา เทน่านะครับ อันนี้ก็อัลฟานะครับยามาฮ่า นะก็จะเป็นรถกระเทยสมัยนู้น อันนี้ก็จะเป็น อาร์ ซี ร้อยนะครับ เลิฟเลิฟนี่ อาร์ ซี ร้อยนะครับ อาร์ ซี ร้อยนี่เท่าไหร่ครับ
อันนี้ยังไม่ยังไม่ซ่อมพี่
อ๋อ ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดขาย
ถ้าเป็นประมาณนี้ก็ประมาณ สี่สามพัน
อ๋อ อาร์ ซี ร้อย อาร์ ซี ร้อยประมาณเนี้ย ราคาประมาณเนี้ยครับ สามพัน สามพัน สามพันห้า นะครับ เป็นรถที่ที่ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำขึ้นมานะครับ นะ เดี๋ยวไปดูรถฝั่งนู้นกันนะครับ คือรถมีค่อนข้างเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีเวลาในการเก็บงานนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อ อ่า เนี่ยนะครับ มาดูแถวนี้ต่อเลยนะครับ ก็เวฟเวฟตัวนี้เท่าไหร่ครับ
แปดพันห้าค่ะ
แปดพันห้า
ที่นี่เล่มครับได้
มีเล่มขับได้นะครับ เวฟคันนี้ แปดพันห้า นะครับ อ่า เดี๋ยวมาดูเทน่า เทน่าคันนี้เนี่ยล้อหลัง
มีค่ะแต่ยังไม่ได้ใส่
อ่า ล้อหลังยังไม่ได้ใส่สภาพถือว่าโอเคนะครับ โดย โดยรวมด้วยสายตา ถือว่าน่าจะถ้าทำเสร็จแล้วน่าจะสวย อันนี้ราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
พันค่ะมีเล่ม
ราคา หกพัน มีเล่มนะครับ เทน่า เออ เดี๋ยว ติดโซนิกผมก็เลยงง ตกลงเป็นโซนิกหรือเทน่า
หน้า
เทน่านะครับ อย่างงนะครับ สติกเกอร์โซนิกก็จริงแต่ว่ามันเป็นเทน่านะครับนะ มีล้อมีเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ คันนี้ราคา หกพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ อ่ะ สมายคันนี้ก็สวยนะครับ Honda Smile คันนี้ก็สวย แต่ทีนี้เนี่ยเล่มยังไม่ยังตามยังไม่ได้นะครับ ถ้าเผื่อใครสนใจนะ ตัวสมายนะครับ Honda Smile คันนี้นะครับ
ไฟเบอร์ครบหมดไม่มีแตกสวย
อืม สวยมากชุดสี ชุดสียังสวยอยู่นะครับ เอาไปทำสีใหม่นี่สวยแน่นอน นะครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ
แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อย นะครับ ตัว Honda Smile นะ ผมว่ายังยังดูยังดูสวยอยู่เครื่องชุดสีนะครับ ยังดูสวยอยู่ เนี่ยนะครับ มาดูตัว เอ่อ อันนี้ก็เบล เอ๊ะ รู้สึกว่าวันนี้เบลจะเยอะ เห็นเบลเยอะมากเลยนะครับ Honda เบล ราคาเท่าไหร่นะ
สี่พันค่ะ
ราคา สี่พัน นะครับ สี่พัน ไม่มีเล่ม เอ๊ะ ปกติถ้าเผื่อรถไม่มีเล่ม เรา เราไปทำเรื่องขอเล่มยังไงได้บ้าง พอรู้ไหม อ่ะ เดี๋ยวเห็นทางพี่ทางนู้นเขาบอกว่ารถไม่มีเล่ม เดี๋ยวไปขอเหมือนกับไป ไปหาอะไรนะ หาเลขเครื่องหาอะไรได้นะครับ อันนี้ก็เป็น Suzuki Crystal นะครับ เป็นตระกูลเดียวกันกับตัว อาร์ ซี นะครับ แต่ว่าเป็นน่าจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซี นะครับ Crystal ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะ
สี่พันค่ะอันนี้มี
ราคาสี่พัน มีเล่มไหม
มี
มีเล่มนะครับ ทะเบียนส่วนใหญ่ก็นี่แหละครับ บุรีรัมย์ ขอนแก่น ยะโส คือเป็นรถโซนอีสานทั้งหมดเลย นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น ตัวขึ้นล้อนะครับขึ้นซี่ล้อนะครับอันนี้ก็ ก็จะแบ่งหน้าที่กันนะครับที่ร้านแบ่งหน้าที่กันทำนะครับ เนี่ยแหละครับก็ ถือว่าเป็นแหล่งรวมมอเตอร์ไซค์ที่
คันนี้ก็ขายนะหมื่นห้า
ที่ที่ใหญ่ระดับหนึ่งไหน อ๋อ
คันนี้เขาชุดสีใหม่ล้อแม็กทำอะไรใหม่มามันก็เลยราคา
อันนี้สวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเลื่อนเลื่อนเลื่อนออกมา เลื่อนออกมาให้เบิ่งเนี่ย
เครื่องดีครับทุกวันค่ะ
เออ
ทำไว้ขี่เองถ้า
ตั้งขาตั้งคูตั้งขาตั้งคูมีบ่
ถ้าได้ราคา ถ้าได้ราคาก็ขาย
ไว้ซื้อไปใส่เพียงละ
ที่ไปตลาดทุกมื้อ
สตาร์ทให้ฟังเสียงหน่อยเอ้า
ตัวนี้สวยนะ
ครับ เครื่องยังเงียบอยู่ เครื่องเงียบมากสตาร์ทง่ายแก๊กเดียวติดเลย
ไฟออก
ไฟออกหมดเลย
ทำใหม่ แต่ว่าเครื่องไม่ได้ทำนะคันนี้
อืมเครื่องเดิมๆ
แต่ว่ามันมีความแขกนั่นแหละคัน
คือ เนี่ยคือใหม่หมดเลยนะครับ ไฟลงไฟเลี้ยวติดเบิดบ่
ค่ะ
ไฟเลี้ยว อันนี้ไฟอ่ะไฟสูงไฟต่ำ เดี๋ยวขอรีวิวแยก โอ้ สวยสวยสวยคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิก เนี่ยนะครับ
โอ้ยมันหอดแล้วเหรอยาย
อ่ะนะครับก็ถือว่าวันนี้นะครับได้มีโอกาสนะครับแวะมาเยี่ยมชมนะครับมอเตอร์ไซค์กะว่าจะหิ้วไปสักคันสองคันนะครับเอ่อก็เลย มาดูว่ามีรถอะไรใหม่ๆบ้างนะแต่ก็ยังไม่มีแบบรถที่แบบเป็นรถ หนึ่งร้อยห้าสิบซีซีที่แบบอยากได้นะครับเผื่อแบบคิดว่าน่าจะมีเข้ามานะแต่แต่โดยส่วนใหญ่ที่ร้านโชคบุญช่วยก็จะเป็นรถเนี่ยแหละครับรถที่เน้นเอาให้ชาวบ้านเอาไปใช้งานนะครับรถเป็นรถที่เน้นซื้อไปใช้งานนะครับก็ทุกคันขี่ได้นะครับมีเล่มกับไม่มีเล่มนะครับมีปะปนกันไปนะครับก็ต้องบอกว่าใครที่สนใจนะครับรถนะครับพวกนี้นะครับเอ่อก็ติดต่อเข้ามาได้ที่ร้านโชคบุญช่วยนะครับติดต่อคุณจอยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ถือว่าเต็มอิ่มนะครับกับร้านโชคบุญช่วยนะครับนอกจากตัวรถแล้วนะครับก็ยังมีพวกอะไหล่นะครับที่ขายนะครับมีอะไหล่ที่ขายกันอยู่นะครับใน ร้านนะครับเยอะจริงๆนะครับนะสำหรับคนที่อยากจะได้รถพวกนี้นะครับโดยเฉพาะ พี่น้องทางใต้นะครับที่ต้องการรถเป็นรถเล็กๆนะครับเอาไปใช้งานวิ่งตามสวนเนี่ยโอ้อันนี้ถือว่าเหมาะเลยนะครับนะก็จะมีรถทั้งที่มีเอกสารกับไม่มีเอกสารเพราะฉะนั้นก็ไม่ควรพลาดเลยนะครับมีราคาหลักพันต้นๆเท่านั้นเองนะครับหลักพันเอ่อสองพัน สามพันมีหมดนะครับตามสภาพนะครับตามสภาพนะครับที่เหลือก็คือต้องเอาไปเก็บงานเอาไปซ่อมนะครับเอาไปซ่อมให้มันขี่ได้เอาไปให้มันใช้ได้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับนะวันนี้ก็ถือว่ามาให้รายละเอียดรถเกือบทุกคันแล้วนะครับพร้อมราคาที่ผมแจ้งไปนะครับ นะครับก็ยังไงขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับรวมถึงเข้ามากดติดตามให้กำลังใจเข้ามาติชมนะครับนะครับทุกความคิดเห็นทุกการแสดงความคิดเห็น ยังไงก็ขอน้อมรับนะครับเพื่อไปพัฒนาปรับปรุงในการนำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับก็ ถือว่ามาเนี่ยนะครับรายละเอียดในส่วนของตัวพวก รถนะครับที่เป็นรถเก่าๆนะครับ นะตามเล้าเป็ดเล้าไก่ของชาวบ้านทุกอย่างมันก็ถือว่าเป็นอาชีพเป็นรายได้นะครับของของคนที่มีรายได้น้อยนะครับตามตามบ้านตาม ชาวไร่ชาวสวนชาวนานะครับรถพวกนี้บางทีมันขี่ไม่ได้นะครับก็จะเอามาขายเพื่อเป็นอะไหล่นะครับก็สามารถเอาไป ทำรถคันอื่นๆได้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการ ช่วยเหลือกันนะครับเป็นการสร้างอาชีพนะครับนะสำหรับคนที่อยากจะเอารถไปใช้หรืออยากจะเอารถไปขี่นะครับก็ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับนะอย่างผมยกตัวอย่างนะเท่าที่ดูแล้วเนี่ยตัว ตัวเครื่องตัวนี้นี่คือเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับแต่ว่าตัวโครงตัวอะไรมันอาจจะอยู่ไม่ครบนะแต่ว่าเครื่องนี่สวยมากๆเลยนะครับเครื่องยังสวยอยู่เลยนะครับสำหรับตัวโนวาคันนี้นะครับสวยจริงๆนะครับนะอันนี้ก็ เนี่ยนะครับพาทุกท่านมาชมนะครับที่ร้านโชคบุญช่วยนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวเราจะมีโอกาสนะครับถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามาเดี๋ยวจะมีโอกาสมารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับวันนี้ก็ถือว่า เต็มอิ่มนะครับเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับ รายละเอียดในส่วนของรถนะครับพวกนี้นะครับนะยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะผมขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ